ไปเอา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เฮ้ย
คนบ้าเห็ด นี่ มาดาม
ได้จระเข้
มาดามเมืองโพ
มาดามเมืองโพก็อยู่บน
ถึงขั้นลงอยู่ข้างบนได้ สามารถลงมาข้างล่างได้ ได้จบดีได้ ลุมได้
โอ้ย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ฮะ มาดามบอกว่าซ้ำนี่นะจิ๊บจิ๊บเด้อค่ะ มาดามว่า มา มา มาเบิ่งปลา ฝากซ่องในเด้อค่ะมาดาม
ฝากคือกันค่ะ
ของหนูนะเปิดใหม่ได้นี่ บ่ทันผ่าน คนบ้าเห็ดชาแนล
คนบ้าเห็ดชาแนล โอเค จ้า เดี๋ยวเข้าไปติดตามค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามในเด้อค่ะ จะได้ผ่านเร็วๆ มาดาม มาดามผ่านแล้วบอก
ฮะ
มาดามผ่านหรือยัง
ไม่ได้ผ่านเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่เลย
อ้าว ใส่ละปลา
นี่ FC มาดามเมืองโพ
เต็มเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อันนี้คนนี่เด้อ คนติดตามเพิ่นเป็นแสนเด้อ
โอ้ แสนสาหัส
แสนสองแสนเด้อ แม่น
เห็นไหม จักเทื่อนี้ ลงจักเทื่อนี้
คนใจบุญเด้อค่ะ
ปิ้งเนาะ เอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
อีกช่องหนึ่งก็โกโกไลท์ครับ
โกโกไลท์นะคะ
ครับผม
ฝากซ่องคนบ้าเห็ดในเด้อค่ะ
ฝากไว้
ค่ะ
อย่าลืมเด้อ มักลืม เข้าไปแล้วเทื่อลืมเลยก็มี
ลืมไว้จะไหน
ลืมแบบว่า
ซื้อซ่อง ซื้อซ่อง
เทื่อนั้น เออ แต่ช่องในโพธิมันสิเด้งขึ้นตลอดเลย
เนาะ
ช่องอื่นบ่ขึ้นเด้
บ่
ฮะ สิเมือเจอบัดนี้ ปอได้พอกินเจอกับเมือ แม่นนะ บ่ต้องซื้ออาหาร
นี่
เออ เอาไปปิ้ง นี่
ไม่ถึง 10 นาที
ฮันเดเขาจะได้กับข้าวเจ้าเขา เมนู 0 บาท
ขับรถผ่านเรามาเมื่อกี้นี่
เออ
ไม่ถึง 10 นาที
ได้กับข้าวกินเจอเขา
เออ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
แม่นแม่น
ไม่ถึง 10 นาที FC ได้ปลาเฉยเลย ก็หากินง่ายเนาะบ้านเรานี่
มาดาม
ข้ามไปแล้วได้เห็นเมื่อกี้เอ้ยใส่ว้าว
ขี่รถเลยไปแล้วมาดามร้องเราก็ตกใจนึกว่าใครเนาะ
โอ้ ผมอยากไปหาซื้อขากล้องแบบมาดามดีกว่ายาว
ก็นึกว่าไผขอความช่วยเหลือก็ฟ้าวจอด อ้าว มาดาม
โอ้โห
ก็มาเจอมาดามนะคะเนาะ
อยู่ข้างบน
เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็
เป็นผู้ใหญ่ใจดีเคยสนับสนุน
เสื้อผ้า ซื้อขนม ซื้ออะไรไปให้
เอาไปแจกที่ลาว แล้วก็ซื้อขนมเอาไว้ให้เราไปแจกที่ลาวนะ แล้วก็ชอบทำโรงทานบ่อยๆ นะครับ
เออเนี่ย นะ วันที่ 12 นี่แหละ อีกกี่วันเนี่ย
12 สิงหาใช่ไหม
ทำโรงทานที่ไหน
ที่วัดไง วัดกลาง
วัดกลางวิทยานี่ดิ
อ๋อ ที่วัดกลาง
ใช่ วัดกลางวิทยานี่
วันที่ 12
มันจะบ่ตรง เพิ่นสิเฮ็ดวันเสาร์ อาจจะเป็นวันที่ ถ้าเกิดมันจะเลื่อนอะนะ 13 14 ก็ว่าไป ขอให้ตรงวันเสาร์
เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้เนาะ
เออ ประมาณที่อะไรซีมอนตรงกับอะไรเด้ วันศุกร์สิต้องเลื่อนเป็นวันเสาร์ เพราะเด็กน้อยเขาหยุดเรียนนะ
ใช่ใช่
ทุกครั้งทุกปี
วันที่ 12 ใกล้จะถึงนี้ ใช่ไหม
ก็คือ
12 ส่วนมากอะ
ส่วนมากก็คือว่าต้องให้ตรงเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะว่าเด็กๆ ไปโรงเรียน
ไม่ 12 ก็ 13 ที่จะถึงนี้ มีการไปทำโรงทานอยู่ที่วัดกลางวิทยา ใช่ หรือว่าวัดบ้านโพธิเรา
มีแจกทุนการศึกษาเด็กๆ
เพราะว่าทางพระอาจารย์แจกทุนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกปีเนาะ
แจกทุนให้กับเด็กๆ ที่อยากจะเรียนต่อทุกปี
แม่น
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไปทำโรงทาน
ทำค่ะ
ถ้าเกิดมี
ปอนโทรศัพท์โตยังคือ
อยากจะร่วมโรงทานด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ตามสบาย
มีเบอร์โทร มีอะไรไหม
0863423825
อันนี้คือ
ส่งกำลังใจให้ก็ได้ค่ะ ไม่ร่วมทุนก็ส่งกำลังใจให้มาดามเลยค่ะ
ดูคลิปเนาะ ดูโฆษณาให้มาดามก็ได้ค่ะ มาดามจะได้มีกำลังใจเนาะ
เงินไม่เท่าไหร่ บ่เท่ากับกำลังใจ
เนาะ กำลังใจดีที่สุดเนาะ
ผมอยากจะให้แบบทำป้ายใหญ่ๆ หรือชื่อช่องเลย เวลาไปทำโรงทานนะ
โอ้ เนาะ
เจ้าทำแปะชื่อช่องเจ้าใหญ่ๆ เลย
เวลาเขาเห็นเขาจะได้กดติดตาม
ร้านป้ายอยู่กุสุมาลย์นะ ไปสั่งทำเลย
เนาะ
แล้วเจ้าจะได้ใช้ตลอด
เวลาเจ้าไปโรงทานเจ้าก็
เจ้าก็ไปใช้
ติดไง ติดชื่อช่อง
เดี๋ยวก็สิประมาณเดือน 2-3 เดือนก็สิมีโรงทานเรื่อยๆ เด้อบัดนี้ เทศสัญจรนะ
นั่นแหละ
ไผก็สิเปาะ เฮาก็สิไปหม่องนั้นหม่องนี้เด้อบัดนี้เด้
เผื่อพวกหนูว่างพวกหนูก็ไปด้วยเนาะ ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เราก็ไปด้วยกัน เพื่อนก็บาร์บีคิว เราก็อาจจะขนมอะไรอย่างนี้คู่กันเนาะ ไปทำบุญ
บางทีก็เฮ็ดยากๆ ก็เมื่อยขนาดเด้ แต่อันง่ายๆ
แต่เราชอบเนาะ
ทอดลูกชิ้นไปแจกขนมไปแล้วแต่โอกาส แต่ว่าแถวอันหยังเขาแถวโกฮูโกฮู แถวโพนแคเฮาก็เฮ็ดประจำอะนะ แถวละแวกห้วยกอกจังซี่ ไฮกะตะ
โอเค
แต่ว่ายังไม่เคยเข้ากุสุมาลย์ เพราะว่ากุสุมาลย์คนเยอะอยู่แล้วไง บ้านเฮาแถวละแวกบ้านเฮาบ่ปานใด
เผื่อมีโอกาสได้ไปทำโรงทานด้วยกัน
ไป
นะคะ
เดี๋ยวจะมีเทศสัญจรคนเยอะ
ขอบคุณมาดามเนาะ เพิ่น เราก็ขี่รถเลย แล้วเพิ่นก็ตะโกนใส่เรา เราก็นึกว่าใครขอความช่วยเหลือเนาะ ว่าจอดรถด่วน เราบอกในโพธิ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าเด้อ